สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องของคุณลุงไวนะครับ เช้านี้คุณลุงไวมาเล่าข่าวประจำวันเสาร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้มาเล่าข่าวการเมืองกันบ้างนะครับ ข่าวสดออนไลน์นะครับ พาดหัวข่าวนาทีเดือด ตำรวจลากอานนท์ไมค์ขึ้นรถไปขัง แม้ศาลไม่รับคำร้องนะครับ โอเค เกิดนาทีเดือดนะฮะว่าตำรวจลากอานนท์นำภาซึ่งเป็นทนายความชื่อดังนะครับ และก็ไมค์ขึ้นรถไปขัง แม้ศาลจะไม่รับคำร้องนะฮะสำหรับไมค์ก็คือชายหนุ่มคนระยองที่ ประท้วงตอนที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางไปที่จังหวัดระยองนั่นเอง เนื้อข่าวเนื้อข่าวนะฮะก็รายงานว่าเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่สน.บางเขนนะฮะกลุ่มแกนนำผู้ชุมนุมเรียกร้องให้ตำรวจปล่อยตัวนายอานนท์นำภาและนายภานุพงศ์หรือไม้ระยองในทันที หลังทราบว่าศาลไม่รับคำร้องของพนักงานสอบสวน เนื่องจากเกินเวลาที่กำหนดในราชการ โดยทางกลุ่มผู้ชุมนุมยืนยันว่าจะไม่ยอมยุติการชุมนุมอย่างเด็ดขาด เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะยืนกรานที่จะนำตัวทั้งสองคนไปฝากขังที่สน.ห้วยขวางให้ได้นะครับ โดยหลังจากยื้อยุดฉุดกระชากกันพักใหญ่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตัดสินใจลากทนายอานนท์และไม้ ขึ้นไป ยัง สน.ห้วยขวางนะครับ ท่ามกลางการตะโกนโห่ร้องด้วยความไม่พอใจของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าการจับกุมนายอานนท์นำภาและก็ นายไมค์ระยองเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ใครมีความคิดเห็นต่อข่าวนี้อย่างไรมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะฮะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากดูแลก็ติดตามลุงไวไปนานๆเช้านี้สวัสดีครับ